ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมต่อองค์พ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมต่อองค์พระธรรม ขอนอบน้อมต่อองค์พระอริยสงฆ์ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการ ขอโอกาสพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ บุพการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสาร ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญจะบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลาย คล่องตัวเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตราบเท่าถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ กล่าวกระผมก็พ่อพราหมณ์ ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หากเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้มาชมคลิปพ่อพราหมณ์ จะกรุณาช่วยกดติดตามกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ก็ขอความร่ำรวยรุ่งเรือง เงินทองมั่งมีสีสุขอย่างมากๆจงบังเกิดมีแก่ท่าน คลิปพ่อพราหมณ์ก็อัดสดๆเนาะไม่มีการตัดต่อ ถ้าพ่อพราหมณ์พูดผิดพลั้งพลาดไปประการใดบ้างก็ขอขมาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะขอรับ เมื่อวานก็ มีเพื่อนๆท่าน บอกมาว่าโอ้ยอยากจะฟังเรื่องพระศรีอริย์ <laughs> จริงๆแล้วเรื่องขององค์พระศรีอริย์เนี่ย มันหลายมุมมอง ต่างชาติต่างศาสนาต่างลัทธิต่างความคิด ต่างคติความเชื่อ ก็ต่างคนต่างก็คิดไปต่างๆนานา อย่างมากมายจริงๆอย่างที่เรารู้เราทราบเราเห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะศาสนาลัทธิความเชื่อใดๆในโลกเนี่ย ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็ มีความเชื่อว่าองค์พระศรีอรินี่แหละนั่นคือพระศาสดาของเขา อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้าง จนถึงมายุคนี้เนี่ยต้องต้องขอขมาด้วยนะขอรับพระเดชพระคุณองค์พระศรีอริทุกๆองค์นั่นแหละ แล้วกระผมเองก็ไม่ไม่ได้กล่าวละลาบละลวงนะแต่กล่าวไป โดยธรรมตามอรรถตามธรรมตามความถูกต้อง ตามความเป็นธรรมและที่สำคัญก็คือ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านก็ทรงตรัสมาเช่นนี้นะขอรับไม่ได้ จะละลาบละลวงท่านทั้งหลายนะ ทีนี้ ต่างลัทธิต่างชาติต่างศาสนาเนี่ยท่านก็มีความเชื่อใช่ไหมล่ะ ว่าพระศรีอรินี่แหละเป็น ศาสดาของเขา และเขาก็มีความเชื่อกันทุกคนว่าพระศรีอริมาเกิดแล้วในยุคนี้ แล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นส่วนมากก็มีความเชื่อต่างๆนานากันไปว่า ถ้าพระศรีอริปรากฏตัวมาเมื่อไหร่นี่ภัยธรรมชาติจะบังเกิด ถ้าพระศรีอริเนี่ย มาเกิดเนี่ยพระศรีอริจะหยุดสงครามได้พระศรีอริจะหยุดภัยธรรมชาติมหันตภัยล้างโลกได้ พระศรีอริจะมาทำให้ชาวประชา โลกทั้งหลายเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความสุข พระศรีอริอาจจะมาสร้างโลกสร้างยุคสร้างสมัย สร้าง โลกยุคใหม่คือยุคแห่งศิวิไลได้ แล้วแต่ว่า ท่านจะคิดจะจินตนาการไปเช่นไร จนถึง อันนี้พ่อพราหมณ์ก็ไม่ว่านะ พ่อพราหมณ์ก็ชวนให้ทุกคนมาเป็นพระศรีอริเสียด้วยซ้ำไป เพราะพระศรีอริหรือองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความมหาเมตตามหากรุณา ดังนั้นเนี่ย หากผู้คนในโลกเนี่ย ทำจิตทำใจทำตัวทำตนเองให้เป็นพระศรีอริ หมดโทษทั้งโลกก็จะดี โลกนี้ก็จะมีแต่ความสงบสุขก็จะมีแต่ความปลอดภัยก็จะมีแต่ความปิติยินดีไปไหนมาไหนก็จะมีความรอยยิ้มพิมพ์ใจเบิกบานอบอุ่น อิ่มเอิบไปด้วยความปิติชื่นชมโสมนัสเพราะมีแต่คนมีความรักมีความปรารถนาดีเมตตาปราณีต่อกัน ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจใช่ไหมล่ะ พ่อพราหมณ์ก็พูดมาหลายคลิปแล้วว่าเลยชวนเพื่อนๆชวนชาวโลกนี่แหละมาเป็นพระศรีอริ แล้วก็ บรรดาองค์พระคุณพระเดชพระคุณพระศรีอริทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ต้อง มา มาขัดตราทับหรือว่ามาขุ่นข้องหมองใจใดๆ พระองค์ท่านเป็นพระศรีอริพระองค์ท่านก็ดีแล้วพระองค์ท่านก็เป็นไปสิ พระองค์ท่านก็เอาความเป็นพระศรีอริของพระคุณท่านนั่นแหละมา ที่จะช่วยนำพาเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ยพ่อพราหมณ์ก็อยากจะให้ทุกคนในโลกนี้เป็นพระศรีอริกันให้หมดเสียด้วยซ้ำไป นั่นแหละมันจึงจะเป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้อง นะทีนี้ประเด็นก็คือสิ่งที่มันผิดมันพลาดเนี่ยมันมีอยู่ในเรื่องของพระศรีอริมันมีอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าพ่อพราหมณ์ก็ยืนยันว่าพ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้ไปละลาบละล้วงความคิดของท่านเหล่านั้นนะ เพราะว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยกันจริงๆจึงพูดมาพ่อพราหมณ์ก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่า ยุคนี้เป็นยุคพระศาสนาขององค์สมเด็จพ่อองค์ปัจจุบัน พระศาสนาของสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบันเนี่ยจะมีอายุครบถึง ห้าพัน ปี นะจะไม่มีศาสนาหรือศาสดาใดๆมาแทรกระหว่างกลางพระศาสนาของพระพุทธเจ้าท่าน จะไม่มีเป็นอันเด็ดขาดนะ เมื่อก่อนเนี่ย พ่อพราหมณ์ก็เห็นเยอะนะเช่นเขาให้ เอาไปรับลัทธิพระศรีอาริไปรับธรรมพระศรีอาริไปรับแสงธรรมพระศรีอาริไปรับบารมีพระศรีอาริโน่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็พอที่จะรับได้คำว่าพอจะรับได้หมายถึงว่าพ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้เป็นละลาบละล้วงนะก็เออมันเรื่องของใครของมันน่ะจริงป่ะ พ่อพราหมณ์ก็ไปห้ามไม่ได้อยากจะทำก็ทำกันไปก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละท่านเองนั่นเลยแต่ว่าการกระทำทั้งหลายเหล่านั้นนั้นนั้นทั้งหมดทั้งมวลบางที เราท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รู้เรื่องที่มันละเอียดอ่อนลึกซึ้งไปมากกว่านั้นนั่นคือกฎแห่งกรรม คือพระพุทธศาสนายุคนี้เป็นพระพุทธศาสนาของสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบัน แล้วอยู่ดีๆเนี่ย เราท่านทั้งหลายเนี่ยแทนที่จะสนับสนุนเราท่านทั้งหลายหมายถึงว่าผู้ผู้กระทำนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผู้ที่ฝ่ายเทพฝ่ายธรรมฝ่ายขาวหรือฝ่ายที่ไม่ไม่ไม่ได้ไปทำสิ่งนั้นนะ แทนที่เราท่านทั้งหลายจะมาสนับสนุนส่งเสริมชูชุบอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ชูชุบอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนคุณพระพุทธเจ้า ช่วยกันมาเป็นกระบอกเสียงให้กับองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงปะ แล้วทุกคนก็ ทุกคนหมายถึงท่านเหล่านั้นก็ ดันไป เอาลัทธินู่นลัทธินี่ลัทธินั่น รับรับทำนู่นรับทำนี่รับทำนั่นเต็มไปหมดทั่วทั้งโลกเนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านลัทธิก็ไม่รู้ เฉพาะในเมืองไทยนี่ก็เยอะแยะมากมายแล้วจริงป่ะ ประเด็นก็คือ มันจะมันมันจะเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาเขาคิด เขาหลงอ่ะ เขางงงวยอ่ะนึกออกไหมแทนที่จะนึกถึงคุณพระพุทธเจ้านึกถึงคุณพระรัตนตรัยนึกถึงคุณพระพุทธศาสนาเฮ้ยไปรับธรรมพระศรีอริดีกว่าเฮ้ยไปรับแสงธรรมพระศรีอริดีกว่าเฮ้ยไปรับบารมีพระศรีอริดีกว่าเฮ้ยไปเข้า กลุ่ม ทำนู่นทำนี่ รับทำจากนู่นจากนี่ดีกว่า ไอ้ตรงจุดนี้มันจะทำให้เป็นการบั่นทอน ทำลาย ลิดรอน แล้วก็บิดเบือน พระพุทธศาสนาท่านเข้าใจป่ะพระพุทธศาสนาคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้าท่านเป็นประธานใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นกรรม มันเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสสากันโดยที่ชาวโลกทั้งหลายไม่รู้ตัว คำว่าไม่รู้ตัวก็อาจจะมีความรู้ไม่ถึงนะในเรื่องของกรรมนะไม่นึกว่ากรรมเขาจะ เล่นงานหรือว่ากรรมเขาจะเที่ยงตรงเที่ยงธรรมมากมายถึงขนาดนี้ เนี่ยใครทั้งหลายในโลกก็ดีสัตว์โลกก็ดีแค่คิดนะคิดในใจอะนะ มีกรรมมันมีสามอย่าง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแค่คิดในใจก็เป็นกรรม แค่พูดออกมาก็คือกรรม แค่กระทำออกไปทางกายก็คือกรรมนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้เราท่านทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายเนี่ยมารักษาศีลห้ามารักษากรรมบทสิบ เถอะ เนี่ยเพราะว่า ยมโลกเนี่ยเวลาเขาตัดสินคดีความเนี่ยที่สำนักพญายมราชเนี่ยเขาวัดกันที่กรรมบทสิบ กรรมบททั้งสิบประการ นะเพราะฉะนั้นกรรมบททั้งสิบประการก็คือนี่แหละหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้คือรักษานะ คือรักษากรรมบทสิบนะ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองไม่ลักทรัพย์เอาสามไม่ประพฤติผิดในกามนี่คือกายกรรม วจีกรรมก็ได้แก่ หนึ่งวจีกรรมนะหนึ่งไม่พูดโกหกหลอกลวงจะพูดวาจาที่เป็นคำสัตย์คำจริง สองไม่พูด หยาบคายสะเทือนใจผู้รับฟังให้พูดแต่ปิยวาจาวาจาไพเราะอ่อนหวาน สามไม่พูดจาส่อเสียดยุให้รำตำให้รั่วทำให้คนแตกแยกแต่ความสามัคคีกัน สี่ไม่พูดจาเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระจะพูดจาสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์นี่คือวจีกรรม มโนกรรมก็คือไม่คิดประทุษร้ายทำร้ายทำลายใครด้วยอาการอาฆาตพยาบาทคาดแค้นคิดประหัตประหารทำร้ายทำลายเขานั่นแหละอันนี้เราไม่คิด สองเราไม่คิดที่จะอยากจะได้ทรัพย์ของของใครหมายถึงของของใครก็ตามเราไม่อยากได้ นะเราอยากแต่จะให้เราไม่อยากได้ สามเราไม่คิดที่จะลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยลังเลสงสัยในคุณผลของคุณของการปฏิบัติ เชื่อว่าปฏิบัติจริงย่อมได้ผลจริงเชื่อพระธรรมคำสั่งสอนของคุณพระพุทธเจ้า ยมโลกเมือง โลกทิพย์หรือเมืองผีก็ตาม คำว่าเมืองผีหมายถึงว่าในตอนที่เรามีชีวิตอยู่บนมนุษย์โลกจะเป็นคนจะเป็นสัตว์ก็คือเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ใช่ไหมแต่เวลาตายไปแล้วต้องไปอยู่เมืองผี เมืองผีเขาก็ ไม่ได้อยู่ไกลเลยก็มีเยอะแยะมากมายหลายประเภทที่อยู่ร่วมกันกับมนุษย์โลกอาจจะมีปริมาณมากกว่ามนุษย์โลกเสียด้วยซ้ำไปแต่เรามองไม่เห็น เขาวัดกันที่กรรมบทสิบ นะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย บักเยอะแยะมากมายในโลกเนี่ยที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอไม่เข้าใจแล้วมันพลาด พอมันพลาดไปแล้วเนี่ย เช่นพลาดผิดศีลพลาดผิดธรรมพลาดมีความละโมบโลภมากพลาดความโลภโมโทสัน พลาดไปพลาดมาจนสมมติตัวเองหมดอายุขัยก็ต้องลงไปอยู่ อบายภูมิอันมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานส่วนมากก็ไปตั้งต้นมาจากนรกกันทั้งนั้นแหละเกือบร้อยทั้งร้อย นะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์จึงเป็นห่วงกรณีที่ ใครก็ตามบุคคลก็ตามนี่พูดด้วยความปรารถนาดีนะครับท่านจะทำก็ทำกันไปพ่อพราหมณ์ไม่ได้ว่าแต่พ่อพราหมณ์ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้เห็นดีด้วยนะ แต่พ่อพราหมณ์กำลังจะมาห้าม ว่าให้หยุดการกระทำนั้นเถอะ หยุดหยุดที่จะมาทำ หมายถึงว่ามาตั้งเป็นลัทธิลัทธิพระศรีอาริรับแสงธรรมพระศรีอาริรับบารมีพระศรีอารินู่นนี่นั่นแล้วมันมีเรื่องพงประโยชน์ผลประโยชน์ผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้องมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้าไปเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่น ทั้งหลายนั่นแหละไม่ใช่แค่ว่า ลัทธิพระศรีอาริหรอกลัทธิหมดทั่วทั้งโลกนี่แหละมันเยอะแยะมากมายมันพูดไม่หมดหรอกแต่ว่าเป็นห่วงจริงๆเพราะว่า มันเป็นการที่เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่กฎแห่งกรรมหรือโลกแห่งความตายเนี่ยโลกหลังความตายเนี่ยเขาจดจานจารึกการกระทำนั้นไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนะ อยากที่จะแก้ไข ในทางที่ในสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องก็คือให้หันกลับมานี่แหละมาตั้ง มาตั้งเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณพระพุทธเจ้าสิ มาตั้งกระบอกเสียงให้กับคุณพระพุทธศาสนามาตั้งเป็นกระบอกเสียงให้คุณพระรัตนตรัยมาช่วยสมเด็จพ่อในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสิ ใครถนัดเรื่องใครถนัดเรื่องพูดเรื่องเทศเรื่องอะไรก็ไป พูดไปเทศไปกล่าวธรรมบอกธรรมสอนธรรม แก่ผู้คนทั้งหลาย สิใครถนัดเรื่องก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุมีเงินมีทองสร้างวัดสร้างวาสร้างอารามสร้างวิหาร เพื่อเป็นประดิษฐานไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ทำสิ ใช่ไหม ใครถนัดเรื่องมีความรู้เรื่องธรรมะเรื่องหนังสือธรรมจะพิมพ์หนังสือธรรมะแจกนู่นแจกเป็นธรรมทานก็ทำสิ ใครจะทำอะไรที่มันเป็นบุญกุศลทำนุบำรุงพุทธศาสนาทำเถอะ เนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย เจริญทั้งภพนี้ทั้งภพหน้าเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ท่านเข้าใจป่ะ เนี่ยพ่อพราหมณ์ก็เลยเป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆนะเขารับไม่ไม่ไม่ได้ละลาบละล้วงล่วงเกินจับจ้วงล่วงเกินท่านทั้งหลายเลยนะแต่พูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะ จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีดาบสองคมมันมีสองคมเสมอ ถ้าทำถูกอ่ะในสิ่งที่สูงส่งอ่ะสิ่งที่เราทำถูกก็จะผลักดันให้เราสูงส่งสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ เจริญทั้งโลกมนุษย์นู่นเจริญจนสูงสุดไปพระนิพพานจริงป่ะ แต่ถ้าถ้ามากระทำต่อสิ่งที่สูงส่งที่สุดอ่ะแต่กระทำเรากระทำในสิ่งที่ต่ำอ่ะ บาปกรรมเหล่านั้นก็จะผลักดันให้เรา ดึงให้เราลงไปในที่ต่ำ เหมือนกับแรงกรรมที่เรากระทำ ดังนั้นพ่อพราหมณ์เป็นห่วงเหลือเกินจริงๆนะ จากหัวใจเลย มาเป็นพระศรีอริทั่วทั้งโลกพ่อพราหมณ์ไม่ว่า คำว่ามาเป็นพระศรีอริคืออะไร คือปฏิบัติตัวปฏิบัติตนปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ให้อยู่ในขอบเขตของคุณธรรมความดี อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมมีความเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน มีความรักมีความเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อต่อกัน มีความจริงใจต่อกันไม่มีมารยาสาไถ มีทานบารมีเต็มกำลังจิตเต็มกำลังใจอะไรที่เป็นของคนอื่นเขาเราก็ไม่อยากได้ ถ้าทุกคนมีน้ำจิตมีน้ำใจมีแต่ทานที่อยู่ในจิตอยู่ในใจโลกมันก็จะสงบไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังว่าทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองกูจะหายไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาลักใครจะมาปล้นใครจะมาขโมยใครจะมาฉ้อโกงใครจะมาอะไรใช่ไหม แต่โลกทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยก็ดูเอาเถอะโอ้ยพ่อพราหมณ์ไม่อยากจะพูดเลยพ่อพราหมณ์สลดมากๆเลยนะ ดังนั้นมีทางเดียวเท่านั้นนั่นแหละคือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์มหาโพธิสัตว์เจ้า พระพุทธบิดาพระพุทธมารดาพระนางแก้วพระลูกแก้ว ผู้ธรรมกถึกทั้งหลายผู้ ทำฝ่ายเทพฝ่ายธรรมฝ่ายขาวทั้งหลายนั่นแหละจะต้องมาเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณผู้นำยังไงก็มาช่วยเป็นกระบอกเสียงใช่ไหมอันดับแรกก็เริ่มต้นจากครอบครัวของเรานี่แหละที่จะช่วยกันได้ช่วยชาวโลกได้ช่วยตัวเราด้วยจริงป่ะ เนี่ย โลกมันเปลี่ยนได้เพราะ สงบสุขได้ศรีวิไลได้เพราะศีลเพราะธรรมไม่ใช่ว่าสงบสุขศรีวิไลได้เพราะความโลภโมโทสันเพราะความอยากเป็นใหญ่เป็นโตเพราะความปลิ้นปล้อนกระล่อนโตไหลมารยาสาไถมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่โลกทุกวันนี้ที่มัน วุ่นวายอีนุงตุงนางอีสับสนโอลหม่านจนถึงขั้นที่จะสงครามโลกครั้งที่สามกำลังจะเกิดแล้วเนี่ยอีกไม่นานจะด้วยซ้ำไป พอพระรามาภายในปีหกสี่นี้แหละ เพราะมันมันทะเลาะกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันเกินความควบคุม พอมันเกินความควบคุมก็ทุกคนก็ โดยวิบากกรรมเก่ามาหนุนนำส่งเสริมอะด้วยโทสะโมหะโลภะทั้งหลายด้วยก็จะเกิดการ ที่นี่แหละ สับประยุทธ์กันนั่นแหละท่านี้ก็เดือดร้อนกันไปหมดทั่วทั้งโลก มันเป็นอย่างนี้แต่เราชาวไทยก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ท่านบอกว่ากระทบน้อยที่สุดชาวไทยเนี่ยเพราะมีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์ผู้ทรงคุณธรรมสูงส่งนั่นแหละท่าน พรหมเทพเทวดา ครูบาอาจารย์มีสมเด็จพ่อเป็นประธาน คุณพระพุทธบารมีคุณพระธรรมบารมีคุณพระสังฆบารมีคุณพระโพธิสัตว์บารมีคุณพระพรหมบารมีคุณพระเทวาบารมีนั่นแหละ ท่านคุ้มครองปกปักรักษาอยู่ประเทศไทยจะรอดพ้นปลอดภัย นี่นะ นี่มาว่าด้วยเรื่องพระศรีอริต่อก็คือ มันเดี๋ยวนี้มันหนักมันหนักจนถึงขั้นที่ว่า มีบุคคลอ่ะพ่อพราหมณ์ไม่เอ่ยนามใครหรอก <laughs> มีบุคคลอาจจะหลายคนซะด้วยซ้ำไปนะ ในโลกนี้นะ ที่มาตั้งตัวตั้งตนเป็น ศาสดา หมายถึงว่ามาตั้งตัวตั้งตนเนี่ยเป็นเป็นศาสดามาตั้งตัวตั้งตนเป็น ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า บะ ฟังแล้วโอ้โหพ่อพราหมณ์ชักจะคือคือพ่อพราหมณ์ไม่ได้ว่านะแต่พ่อพราหมณ์สงสารมากๆเลยทำไม ทำไมหน้ามืดตามัวมืดบอดถึงขนาดนั้นได้อะ คนเรามันมืดบอดขนาดนั้นได้นี่แสดงว่ามันต้องโอ้โหเป็นจากไหนจากใครมาเกิดก็ไม่รู้ พระพุทธเจ้ายังอยู่แท้ๆพระพุทธศาสนายังอยู่แท้ๆ คุณ พระพุทธศาสนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า พระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบพระผู้อริยมรรคพระผู้อริยผลยังอยู่กันเยอะแยะเต็มแผ่นดิน แล้วอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้จะมา ไม่ใช่จ่าหรอกเขาทำแล้วไงเขาตั้งตัวตั้งตนเป็นประกาศพระศาสนาพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ยุคใหม่เกิดขึ้นแล้วเขาว่าอย่างนั้นป๊าดขี้โถ <laughs> พ่อพราหมณ์ก็โอ้ยกรรมมากเลยนะ ไม่ถ้าถ้าท่านแค่บอกว่าท่านคือพระศรีอริยเมตไตรผมไม่ว่าเลยเป็นเด้อเป็นกันให้หมดทั้งโลกนะไม่ว่าเลย แต่ เอาความตัวเองที่คิดที่คิดว่าตัวเองคือพระศรีอริยเมตไตรมาประกาศพระศาสนาแข่งกับพระพุทธเจ้า เฮ้ย พระศรีอริยจะทำอย่างนี้เหรอ เฮ้ยพ่อพราหมณ์ยังไงก็ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะพระศรีอริยไม่มีทางอย่างนี้หรอกจริงป่ะท่านก็ต้องรู้กาลเทศะสิ ว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงประกาศนี้พระพุทธศาสนาก็ยังอยู่เต็มอะไรเต็มไม่เห็นว่าพระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบชาวเทพชาวธรรมผู้ขวนขวายการบุญการกุศลในพระพุทธศาสนาก็ยังเต็ม คนเขาก็พูดถึงเนี่ยชาวเทพชาวธรรมเขาก็ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมดเนี่ยยังอยู่เนี่ยอยู่ดีๆท่านมาโผล่กลางลำบอกว่า ข้าพระพุทธเจ้า คือพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าจะมาขอประกาศพระศาสนา เนี่ยหมายถึงว่ามาประกาศพระศาสนากลางลำของสมเด็จพระองค์ปัจจุบันอย่างเงี้ยพ่อพราหมณ์คิดว่าผิดผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย แล้วพ่อพราหมณ์โอ้โหสลดสังเวชใจมากๆเลยแต่ก็นั่นแหละมันเป็นกรรมของท่านนะว่าพราหมณ์ก็ไม่ว่าเรามันเรื่องใครเรื่องมันเด้อเรื่องนั้นอ่ะ เออมันก็เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องพระศรีอริย์เนี่ย ฟังชัดๆนะ ถ้าท่านมาเกิดจริงๆท่านไม่ท่านก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเชื่อพ่อพราหมณ์เถอะ ชาวไทยเขาเป็นยังไงถ้าท่านมาเกิดประเทศไทยชาวไทยเป็นยังไงท่านก็มาเกิดอย่างนั้นนั่นแหละ นึกออกไหม เออถ้าท่าน มันต่างสถานะถ้าท่านไปเกิดเป็น พระราชาหรือถ้าท่านไปเกิดเป็นมหาเศรษฐีถ้าท่านไปเกิดเป็น ก็สถานะก็ตามนั้นก็อาจจะมีผิวพรรณผุดผ่องผ่องใสเพราะอยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินดีไม่ลำบงไม่ลำบากในการทำมาหากินอยู่ในห้องแอร์อยู่ในโรงอยู่ในร่มมีคนรับจงรับใช้มีข้าทาสหญิงชายใช่ไหม แต่ถ้าพระศรีอริย์ท่านมาเกิดเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำอย่างสมมติเหมือนเราเราเหมือนพ่อพราหมณ์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยถามว่าพระศรีอริย์จะเป็นยังไงก็เป็นชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละเชื่อพ่อพราหมณ์เถอะท่านไม่ได้มามีอะไรหรอก ฉัพพรรณรังสีมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการที่บนทักษิณาวัตรเนี่ยอย่างเหมือนที่พ่อพราหมณ์เคยพูดแล้วเนี่ยมีแต่ว่าตาธรรมดามองไม่เห็นไงต้องเป็นตาทิพย์ไงเข้าใจเปล่า เออแล้วก็ลักษณะของมหาบุรุษเนี่ย กับอนุพยัญชนะอีกแปดสิบประการเนี่ยจะปรากฏก็ต่อเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้า พระศรีอริท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น เท่านั้น ชาติอื่นชาติใดไม่ปรากฏ นี่ แต่ทีนี้ผู้คนทั้งหลายก็เอาความเชื่ออย่างนู้นเอาความเชื่ออย่างนี้เอาความเชื่ออย่างนั้นอ่า แล้วแต่ว่าใครจะเชื่ออะไรยังไงเอามาพูดอินงตุงนางปนเปกันไปหมด ไปวัดเอาเรื่องนั้นคนคนมีลักษณะอย่างนี้คือพระศรีอริมีลักษณะอย่างนั้นคือพระศรีอริถ้าจะดูว่าใครคือพระศรีอริจริงๆต้องดูกายในต้องดูอธิสมานกายดูซิตัวตนจริงๆอ่ะใครที่ ได้ทิพจักขุญาณใครที่ได้อภิญญาสมาบัติน่ะลองลองดูสิครับว่าในประเทศไทยน่ะดวงจิตของใครคือดวงจิตพระศรีอริ ไปถามท่านปู่พระอินทร์ก็ได้ เนี่ยไปถามท่านพ่อท่านปู่ท้าวมหาราชก็ได้ไปถามท่านปู่ท้าวมหาพรหมก็ได้แต่ท่านปู่ท้าวมหาพรหมส่วนมากพระองค์ท่านจะชอบอยู่เงียบๆไง ท่านรู้กันหมดแหละ มีแต่พวกเราชาวโลกที่กำลัง เคว้งคว้างแทนที่จะเอาเรื่องราวของพระศรีอริมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต เอาเรื่องพระศรีอริมาเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นปรัชญาเป็นหลักคิดเป็นหลักธรรม นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองเนี่ยให้มันดีให้มันงามให้มันเจริญ รุ่งเรืองในความดีงามสืบต่อไปเนี่ยกลับเอาเรื่องราวของพระศรีอริเนี่ยไปไปทำในสิ่งที่มันผิดทาง เข้าใจว่าผิดทางไหมมันผิดทางมาประกาศตัวเองเป็นศาสดาแข่งกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมันผิดทางอย่างเงี้ย เพราะพระไม่ได้เห็นดีด้วยหรอกกรณีเรื่องอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมเสมอเลย นะถ้าถ้าทำดีก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ดีนี่สิเสร็จเลยแต่ว่าทำไม่ดีเราจะทำทำไมล่ะมันจะมีประโยชน์อะไรมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเราก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆที่ใช่ไหมล่ะ ก็ไปด้วยศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันถึงจะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม เพราะพราหมณ์เองก็ มีความเป็นห่วงเรื่องนี้จริงๆคือห่วงเนี่ยห่วงรวมๆในโลกนี้เข้าใจไหม เรื่อง ทิฏฐิเนี่ยทิฏฐิแปลว่าความคิดความเห็นความอ่านความพิจารณาไตร่ตรองทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าทิฏฐิ ถ้าใครเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ดีไปสัมมาทิฏฐิก็คือคิดเห็น พูดทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่เป็นบาปไม่เป็นกรรม ถ้าอย่างนี้ ชีวิตเราก็ดีโรคเราก็ดีครอบครัวเราก็ดี ก็จะมีแต่ความสุขจะมีแต่ความเจริญจะมีแต่ความดีงามอบอวลไปด้วยไออุ่นแห่งความสุขความงามใช่ไหม แต่ถ้าใครที่คิด เป็นมิจฉาทิฏฐินี่ดิเป็นเรื่องเลย มิจฉาทิฏฐิจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่พอครอบครัวก็เดือดร้อนคนสังคมโลกก็เดือดร้อนสังคมรอบข้างก็เดือดร้อนผลสุดท้ายตายไปก็ต้องลงนรกลงอบายภูมิอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นี่เรื่องจริงนะ การเวียนว่ายตายเกิดมีจริงภพภูมิหลังความตายมีจริงล้านเปอร์เซ็นต์ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ก็ได้ตรัสสั่งสอนไว้หมดแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสั่งสอนไว้หมดแล้ว ที่พระองค์ตรัสสั่งสอนไม่ได้ต้องการลาภต้องการยศต้องการสรรเสริญต้องการเงินทองใดๆแต่เพราะความรักเพราะความเมตตาเพราะความสงสารเราท่านทั้งหลายนี่แหละ เหมือนพ่อพราหมณ์กำลังจะพยายามมาเล่าให้ฟังอ่ะเล่าให้ฟังคือจะเล่าไปเรื่อยๆนั่นแหละใครมีโอกาสได้มาฟังก็ฟังใครไม่มีโอกาสได้มาฟังก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเล่าพูดให้ฟังด้วยความปรารถนาดีกันจากใจจริงๆว่า อยากจะให้ เราท่านทั้งหลายเนี่ยไม่มีทางแก้ไขอะไรในโลกนี้ได้อีกแล้วเชื่อพ่อพราหมณ์เถอะ โลกนี้จะ คำว่ากาลยุคเข้าใจใช่ไหมกาลยุคมันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟทั้งเรื่องโรคระบงโรคระบาดทั้งเรื่องการขัดแย้งทางความคิดทั้งเรื่องผลประโยชน์ทั้งเรื่องความโลภความรักความโลภความโกรธความหลงที่เป็นมิจฉาทิฏฐิของชาวโลกอ่ะมันจะทวีความรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น คงไม่มีใครที่มาหยุดหรือระงับยับยั้งให้ มหันตภัยทั้งโลกเนี้ยจะหยุดหรือสงครามจะหยุดยกเว้นชาวโลกทั้งหมดจะหยุดการกระทำอันเป็นบาปเป็นกรรมเหล่านั้น ชาวโลกทั้งหมดจะหยุดพฤติกรรมอัน ผิดศีลผิดธรรมเหล่านั้นแล้วหันกลับมารักษาศีลรักษาธรรมหันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือถ้าไม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ไม่เป็นไรจะนับถือศาสนาอะไรที่ไหนยังไงก็ไม่ว่ากันแต่ขอให้อยู่ในขอบเขตของศีลห้าและกรรมบถสิบ นะมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะหยุดมหันตภัยร้ายในโลกนี้ได้ แต่ในความเป็นจริงมันหยุดได้ไหม ไม่ได้ พ่อพราหมณ์ก็เลยมาชวนเพื่อนๆชวนครูบาอาจารย์ชาวเทพชาวธรรมทั้งหลายนี่แหละมาเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณพระพุทธเจ้าท่านใช่ไหมอย่างน้อยก็ช่วยเหลือคนที่เรารักคนที่อยู่ใกล้ๆโดยเฉพาะบนผืนแผ่นดินไทยของเราจริงไหม เนี่ยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละที่มีความเมตตาปราณีพ่อพราหมณ์มาในหลายๆมิติ บางท่านก็จะบอกบางท่านก็ มีความเมตตาพ่อพราหมณ์จะ เอาเงินเอาทองมาทำบุญทำกุศลกับพ่อพราหมณ์บางท่านก็ขอโอกาสมาทำบุญกับพ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ก็บอกทุกครั้งไป บอกว่าโอ้ย ไม่ต้องมาทำบุญกับพ่อพราหมณ์ขนาดนั้นดอกมังท่านพ่อพราหมณ์รับน้ำใจ นะรับหมดเลยความปรารถนาของท่านพ่อพราหมณ์ก็รับในความดีงามแต่พ่อพราหมณ์ไม่รับเงินถ้าท่านอยากจะทำบุญกับพ่อพราหมณ์จริงๆอ่ะก็ให้ไปทำบุญกับพระพุทธศาสนาเถอะก็ให้ไปทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งท่านเป็นเสาหลักในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเถอะเพราะพ่อพราหมณ์ก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนกับพวกท่านนั่นแหละต่อให้พ่อพราหมณ์เป็นพระโพธิสัตว์ก็จริงแต่พ่อพราหมณ์ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ แต่อานิสงส์ได้นะนึกออกไหม ท่านจะให้ทานกับพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์รับนึกออกไหมรับด้วยใจอ่ะแต่ไม่รับเงินสมมุติท่านอยากจะทำบุญกับพ่อพราหมณ์สิบบาทร้อยบาท พ่อพราหมณ์รับนะแต่ให้ท่านเอาเงินสิบบาทร้อยบาทเนี่ยพ่อพราหมณ์ฝากไปทำบุญกับพระพุทธศาสนาฝากไปทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในในพระพุทธศาสนาแทนนะขอรับขอให้เพื่อนๆได้เข้าใจด้วยนะขอรับพ่อพราหมณ์ไม่เป็นไรไม่อดดอก <laughs> คือ ก็นี่แหละถ้าอยากช่วยพ่อพราหมณ์จริงๆก็ช่วยกดติดตามช่วยสนับสนุนช่องพ่อพราหมณ์นี่แหละเดี๋ยวพ่อพราหมณ์ก็จะมีความอยู่ดีกินดีขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเองและผ่านไปปีสองปีพ่อพราหมณ์ก็อาจจะมีเงินมีทองช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไปได้ นะขอรับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆอันเป็นที่รักทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอความปรารถนานั้นๆจงได้ประสิทธิ์สำฤทธิ์ผลสมหวังสมปรารถนาจงทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านทุกๆประการเทอญ